ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา บ้านที่ปิดตาย นะครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครครับน้ำตาล
ค่ะ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของเพื่อนที่นี่อะค่ะเล่าให้ฟัง
อืม
เป็นเรื่องราวของญาติของเขาที่ไทยนะคะ
ครับ
ค่ะจะบอกว่าเล่าเลยนะคะ
ได้เลยฮะ
ก็คือ พี่คนเนี้ยเขาเล่าให้ฟังว่าญาติของเขาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง
ครับ
แถบภาคเหนือนะคะ ซึ่งบ้านของญาติเขาเนี่ยให้นามสมมุติว่าเป็นคุณนกแล้วกันนะคะ
อืม
คุณนกเนี่ยเขามี ในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีบ้าน ที่อยู่ ประมาณว่าอยู่ริมดอยประมาณนี้นะคะ
ครับ
แล้วมันจะค่อนข้างห่างไกลกับตัวเมืองนิดนึงก็คือจากตัวเมืองเนี่ย เดินทางไปที่บ้านคุณนกเนี่ยก็เดินทางประมาณ40 กิโล
โอ้
มันก็ต้องขึ้นเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้ ในครอบครัวของคุณนกเนี่ยก็จะมี คุณพ่อคุณแม่นะคะมีพี่ชายหนึ่งคนแล้วก็
ครับ
มีญาตินะคะที่ อยู่บริเวณใกล้กันก็คือ มีบ้านของเขาหนึ่งหลัง
อืม
มีบ้านของคุณนกหนึ่งหลัง
ครับ
ค่ะ คุณนกเนี่ยเล่าให้ฟังว่า เออ เหมือนเขาใช้ชีวิตอยู่ แบบธรรมดาเรื่อยเปื่อยในภาษาคนที่อยู่ในชนบทอะนะคะ
ครับ
ก็ทำไร่ทำสวนไป ญาติของคุณนกเนี่ย ซึ่งอยู่บ้านใกล้กันเนี่ยอยู่ใกล้กันเหมือนประมาณ100 เมตรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็บ้านของญาติคุณนกเนี่ยก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกสาวหนึ่งคน
ครับ
นะคะ
ครับ
คือปกติเนี่ยก็จะไปมาหาสู่กัน มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครอบครัวญาติของคุณนกเนี่ย สามคนเนี้ย เขามี plan ที่จะเดินทางไปเที่ยว ซึ่งเขาจะเดินทางไปเที่ยวที่ทะเล
อืม
ในภาคกลางแล้วกันนะคะ
ครับ
เขาก็ขับรถก็คือตั้งใจที่จะออกทริปอะค่ะ แล้วก็เป็นทริปใหญ่ครั้งแรกของบ้านเขาก็คือว่าเขาไม่เคยไปทะเลค่ะ
อืมอืม
เขาก็เลย เตรียมตัวค่ะเยอะมาก
ครับ อืม
จัดข้าวของก็คือเขาไป2 อาทิตย์เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ เขาก็เดินทางในวันที่เดินทางเนี่ย คุณนกเนี่ย บอกว่าเขาเห็น ครอบครัวเนี่ยขนของขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปส่งกันนะคะนึกออกไหมคะ
ครับ
ก็บอกว่าขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลูกสาวเนี่ยอายุตอนนั้นประมาณ16ย่าง17อะนะคะลูกสาวของญาติเนี่ยค่ะ
อา ครับ
เขาก็บอกว่าเขามาพูดกับคุณนกว่าพี่หนูอ่ะดีใจมากเลยรู้ไหมเมื่อคืนหนูนอนไม่หลับเลยหนูอ่ะจะได้ไปเที่ยวทะเลแล้ว
อืม ตื่นเต้น
แล้วหนูมีความเออใช่หนูตื่นเต้นแล้วก็
อืม
หนูมีความรู้สึกว่าการไปของหนูครั้งเนี้ยจะเป็นการไปที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของหนูเลย
ครับ
หนูจะไม่มีวันลืมมันเลย
อืม
ค่ะ ก็คือพูดแบบประมาณว่า เออถ้าเป็นบ้านเราอาจจะแบบว่า เออไม่จำเป็นต้องพูดขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่เป้แต่ว่า
ครับ
มันเป็น ความสุขของเขาเป็นความสุขของเขาอย่างเงี้ยค่ะพี่เป้ ทีนี้ อืมคุณนกเนี่ยก็เลย บอกว่าอ่ะครอบครัวเขาเดินทางกันไป วันที่ ครอบครัวเดินทางกันไปเนี่ยก็เดินทางจากบ้านของเขาไปจนถึงจังหวัดเนี้ยใช้เวลาประมาณนะคะ10 ชั่วโมง
ครับ
ค่ะก็เลย คุณนกเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าในสมัยนั้นเนี่ยคุณนกอายุประมาณ20นะคะคุณนกบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันไม่มีโทรศัพท์ที่จะติดต่อกันก็เลย
อา
เหมือนกับคอยฟังข่าวเอาว่าเออจะยังไงเขาจะสนุกไหมอะไรเงี้ยเหมือนเราลุ้นแทนญาติเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ครับ
ทีนี้ ผ่านไป แค่3 วันค่ะพี่เป้ ประมาณตี 2คุณนกบอกว่าอยู่ดีๆประมาณตี 2คุณนกได้ยินเสียงหมาเห่าค่ะ
ครับ
เสียงหมาเห่าแบบระงมเลยแถวบ้าน แล้วคุณนกนอนอยู่ในห้องก็คือให้นึกว่าเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวอ่ะพี่เป้
อืมๆๆ
แล้วคุณนกนอนอยู่ในห้องคุณนกได้ยินเสียงเหมือนคนขับรถเข้ามา
อา
พี่เป้เขาพี่เป้นึกออกใช่ไหม
อานึก นึกครับ
อ่เหมือนคนขับรถเข้ามาแล้วเหมือนเสียงล้อรถมันขับมาบนถนนที่มีดินมีหินอย่างเงี้ยค่ะพี่เป
อามันก็ดังอืมๆ
ใช่ แล้วก็ มันมีเสียงเหมือนกับเราปิดเครื่องยนต์นะคะ
ครับ
มันจะได้ยิน ทีเนี้ย มันเพราะว่าด้วยความที่ตี 2แล้วมันเงียบมากอะนะคะพี่เป้
อา
อ่า พี่นกเนี่ยเขาก็นอนอยู่คนเดียวในห้องส่วนพ่อกับแม่ก็นอนอีกห้องหนึ่ง แล้วเขาได้ยินเสียงคนคุยกันค่ะพี่เป้
อืมๆอืม
ซึ่งเสียงคนคุยกันเนี่ยเขาจำได้ว่ามัน เป็นเสียงญาติของเขาซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่
อา
เอาเป็นว่านามสมมุติเป็น
ครับ
เป็นน้องบีแล้วกันนะคะ
ครับ
ก็คือเป็นญาติเขาที่ไปเที่ยวอะค่ะ3คน เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเป็นเหมือนกับคุณลุงกับคุณป้าเขา
อืม
แล้วคุยกันนะคะคุยกันเขาได้ยินเสียงเนี่ย คือเขาไม่รู้ว่าคุยอะไรแต่เขาจำน้ำเสียงของลุงกับป้าได้
อา ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิง ซึ่งน่าจะเป็นน้องบีเนี่ยพูดออกมาว่า มันไม่ใช่นะพ่อ
อืม
มันไม่ใช่นะ ก็คือได้ยินแค่นี้
เออ
แล้วพี่นกเนี่ยก็เลยตกใจลุกขึ้นมา แล้วก็ไปเปิดหน้าต่าง แล้วมองไปตรงทางบ้านของญาติเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
มองไปทางญาติทางบ้านของน้องบีปรากฏว่า พี่นกอะเห็นว่า มันมีแสงไฟสว่างซึ่งมันเป็นดวงไฟสีส้มอะค่ะ
อา
ดวงไฟเป็นหลอด เขาเรียกอะไรนะเป็นหลอดแก้ว
แรงเทียน อาๆ
ใช่ใช่ค่ะ เป็นหลอดสีส้มอะคือเขาเห็นว่ามันสว่างออกมาจากในห้องของน้องบี
ครับ อืม
ซึ่งห้องของน้องบีเนี่ยจะมีหน้าต่างที่มองเห็นกับหน้าต่างของห้องพี่นกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พี่นกเนี่ยตกใจเลยเพราะว่า มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไปเที่ยวกัน2 อาทิตย์ไม่ใช่หรอ
อืม
นี่มันเพิ่งผ่านไปแค่3 วันเองนะ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขากลับกันมาแล้ว
ครับ
พี่นกก็เลยวิ่งไปเคาะประตูห้องพ่อกับแม่เขาก็ตื่นกันมาเอ้าอะไรอะไรอะไรเงี้ยพี่นกก็เฮ้ยป้าเขากลับมาแล้วเนี่ยน้องบีกลับมาแล้วทำไมเขากลับกันมาป่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมๆครับ
ทีนี้ ทางบ้านเนี่ย ก็เลยออกมาพี่เป้ออกมาดู
เออ
ปรากฏว่า ไม่มีอะไรเลยค่ะพี่เป้
อ้าว
ไม่มีแสงไฟไม่มีรถยนต์ ไม่มีอะไรเลยพ่อของแม่ของพี่นกเนี่ยก็เลยด่าพี่นกบอกว่ามึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยมึงฝันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <chuckles> เออ
พี่นกก็เลยบอกว่าไม่ได้บ้าไม่ได้ฝันก็ตื่นขึ้นมาดูจริงๆ
ครับ
ได้ยินเสียงรถยนต์แล้วก็ได้ยินเสียงเขาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ ก็ผ่านไปค่ะ ปรากฏว่าวันที่4พี่เป้
ครับ อืม
ตี 2เหมือนเดิมค่ะพี่เป้
อาๆ
เสียงรถยนต์ขับเข้ามา
ครับ
พร้อมกับเสียงคุยกัน แล้วก็ได้ยินเสียงน้องบีพูดว่ามันไม่ใช่นะพ่อมันไม่ใช่นะพ่อ
เออประโยคเดิม
ประโยคเดิม ทีนี้พี่นกก็เลยตัดสินใจค่ะออกมาดูด้วยตัวเองเลยคนเดียว
อื มๆๆๆ
ค่ะก็ เปิดประตูออกมาใส่รองเท้าเดินมาเห็นเป็นแสงไฟ
ไป เออ
อีกเหมือนเดิมพี่เป้
ครับ
แล้วก็เดินมาใกล้เรื่อยๆก่อนถึงหน้าต่างบ้านของน้องบีเนี่ย
อา
มันจะมีต้นมะม่วงอยู่ต้นหนึ่งพี่เป้อยู่ข้างหน้าต่าง
ครับ อา
พี่นกบอกว่าเดินมาอยู่ดีๆอะ กำลังจะเดินผ่านต้นมะม่วงอะมีเหมือนเป็นมือเย็นๆนะคะ
อืม
มาจับแขนของพี่นก
อา
ซึ่งมันเป็นน้องบีนั่งอยู่ก้านต้นมะม่วงอะ
อา
พี่เป้
ครับ
คือนั่งอยู่บนต้นมะม่วงซึ่งต้นมะม่วงมันเตี้ยนะคะมันไม่สูง
สูง อาอ๋อเตี้ยเตี้ยอา
มันไม่สูงมากมันเตี้ยก็คือหมายถึงว่าก้านมะม่วงที่น้องบีนั่งอะมันสามารถยื่นมือมาเพื่อจับ
อืม
พี่นกได้นึกออกไหมคะ
อืมๆนึกออกครับ
แต่มันเย็นมากพี่นกบอกว่ามือเย็นมากพี่นกตกใจอ่ะหันมาเป็นน้องบี
อา
แล้วน้องบีก็บอกว่า พี่นก พี่นกช่วยด้วยพี่นกช่วยด้วย
อืม อา
ซึ่งพี่นกก็บอกอ้าวน้องบีกลับมาแล้วเหรอยังไงทำไมเมื่อคืน ออกมาไม่เห็นมีเลยได้ยินเสียงคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
น้องบีก็เลยบอกว่า พ่อกับแม่พ่อกับแม่พูดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ
ทีนี้ มันก็มีไฟในบ้านใช่ไหมคะที่มันเปิดอยู่
ครับ
อ้าวแล้วไหนอะลุงกับป้าอยู่ไหน น้องบีเนี่ย ก็ชี้ไปชี้มือชี้ไปว่าอยู่ในบ้าน
ครับ
แล้ว พี่นกเนี่ยก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเข้าไปหาลุงกับป้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องบีเนี่ยเดินตามหลังพี่นกมา
อืม
แล้ว พี่นกก็เปิดประตูเข้าไปปรากฏว่า เห็นเป็นลุงกับป้ายืนลักษณะท่าทางเหมือนทะเลาะกันอยู่
อา
แล้วก็ทั้งสองคนพอได้ยินเสียงประตูเปิดเนี่ยก็หันกันมาพร้อมหน้ากันมาเลยหันมาที่พี่นก
ครับ
แล้วก็ทำท่าตกใจอะค่ะ แล้วก็เรียกให้ น้องบีอะ บอกว่าให้เข้าบ้าน แล้วก็บอกพี่นกว่า
อืมๆ
นกแกกลับบ้านไป
อา
คือพูดแค่นี้นกแกกลับบ้านไปพี่นกก็บอกว่าอ้าวทำไมอ่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นเหรอทำไมมันดูแปลกๆอะนะคะ
ครับ อืม
หน้าของทั้งสองท่านก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะคะแล้วก็บอกว่าให้กลับบ้านไป
ครับ
ค่ะพี่นกก็เลยตัดสินใจเดินออกมานะคะ ส่วนน้องบีเนี่ย ก็หันหลังมาตอนที่พี่นกจะเดินกลับเนี่ยก็หันมาบอกเหมือนลักษณะหน้าตาของน้องบีเนี่ยเหมือนจะบ่งบอกอะไรพี่นกสักอย่างแต่พูดไม่ได้เพราะว่าพ่อกับแม่อยู่ตรงนั้น
อืม ครับ
ค่ะ ทีนี้ ก็พี่นกก็กลับมานอนค่ะพี่เป้ตื่นขึ้นมาตอนเช้า เดินเลยเดินไปหา ที่บ้านน้องบี
อืม
ปรากฏว่าเดินไปประตูล็อกแม่กุญแจอยู่ค่ะพี่เป้
อ้าว บ้านล็อก
ไม่มีอะไรไม่มีใคร
เออ
ไม่มีรถไม่มีคน พี่นกก็เลยยิ่งงงเข้าไปใหญ่ก็เลย เดินมาคุยกับแม่ว่าเมื่อคืนเป็นแบบนี้แบบนี้ แม่กับพ่อก็เลยลองเดินมาดูที่บ้าน ปรากฏว่าลักษณะเหมือนบ้านที่มันโดนปิดไว้แบบอย่างดีเพราะว่า
อืมๆ
ไปหลายวันไปนานนะคะ
ครับ
นึกออกไหมคะ
นึกออกครับ
ค่ะ ทีนี้ พอเวลามันผ่านไปเกือบ2 อาทิตย์คือมันเกิดแค่2 วันวันที่3กับวันที่4นะพี่เป้
ครับ
แล้วเวลาผ่านไปเกือบ2 อาทิตย์ปรากฏว่าก็ไม่มีวี่แววของน้องบีครอบครัวน้องบีกลับมา
อืม
พี่นกก็เลยแปลกใจอะนะคะว่าเอ๊ะมันยังไงอะไรเงี้ย ครบ2 อาทิตย์แล้วก็ยังไม่มา
ครับ
ก็หลังจากนั้นเนี่ย พี่นกเนี่ยก็ต้องออกจากบ้านมาเพื่อมาหางานทำในเมืองค่ะพี่เป้
อืมๆ
ก็มาทำงานอยู่ได้สักประมาณปีกว่าๆค่ะพี่เป้
ครับ
แล้วก็กลับ มาที่บ้านเนี่ยค่ะ
อืม
ซึ่งมันเดินทางไกลมันก็เลยมาบ่อยไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพี่เป้
ครับ
ก็ มาถึงเนี่ย ก็แวะที่บ้านน้องบีก่อนเลยเพราะว่าซื้อของมาฝากน้องบี
อา
พอมาถึงเนี่ยลักษณะบ้านอะ มันเป็นภาพที่ล็อกกุญแจดอกใบ ลูกเดิมแบบเดิม
ลูกเดิม เออ
ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็มีใยแมงมุมขึ้นเต็มเลยด้านหน้าพี่เป้
สับ โอ๊ย เออ
แล้ว พี่นกเนี่ยก็ตกใจ แล้วก็เดินต่อมาที่บ้านตัวเอง แล้วก็มาถามพ่อกับแม่ว่า แล้วครอบครัวของป้าและลุงล่ะไปไหน
เออเออ
พ่อกับแม่ของพี่นกบอกว่าตั้งแต่วันนั้นที่เขาไปเที่ยวทะเลกัน2 อาทิตย์ เขายังไม่กลับมาเลย
ครับ
คือไปเป็นปีกว่าแล้วค่ะพี่เป้
โอ้โฮ จาก2อาทิตย์
ซึ่งพี่นก
เออ
ใช่ซึ่งพี่นกบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาเห็นน่ะวันนั้นน่ะ
ครับ
แต่พ่อกับแม่ไม่เชื่อนะคะ มันมีผู้ชายคนนึงค่ะ เป็นวัยรุ่นรุ่นเดียวกับน้องบีซึ่ง ผู้ชายคนเนี้ย เขาอะ ไปเรียนอยู่ที่จังหวัดจังหวัดนี้
อืม ครับ
จังหวัดที่น้องบีไปเที่ยวค่ะ
อา
แล้วผู้ชายคนเนี้ยเขาไปเรียนอยู่หลายปีแล้ว แล้วบังเอิญพี่นกอะ ออกมาซื้อของที่ร้านชำแล้วมาเจอกับผู้ชายคนเนี้ย แล้วก็เหมือนพูด พี่นกอะพูดกับป้า ร้านขายของว่า
อืม
ป้าและลุงน้องบีหายไปไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายคนเนี้ยเขามาได้ยิน
เออๆ
ผู้ชายคนนี้ชื่อบาสแล้วกันนะคะ
ครับ
บาสเนี่ยมันได้ยินแล้วบาสก็บอกว่า เออใช่บีหรือเปล่าอะไรคุยกันเรื่องบีหรือเปล่า
อืม
ปรากฏว่า เรื่องมันมาเฉลยค่ะพี่เป้
เออยังไง
เพราะว่า บาสเล่าให้ฟังว่า ขณะที่เขาเรียนอยู่ที่มหาลัยที่จังหวัดเนี้ย
อืม
ตอนนั้นมันมีอุบัติเหตุรถตกเขาพี่เป้
เออๆ
แล้วบาสอะ อยู่ใกล้แถวแถวนั้นพอดี
อืม
แล้วบาสอะก็เหมือนไปดู แล้วทีนี้พอบาสไปดูอะ บาสก็พบว่าเป็นครอบครัวของน้องบี
โอ้โฮครับเออ
แล้วบาสรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าครอบครัวน้องบีเสียค่ะแต่ด้วยความที่บาสยังไม่ได้กลับบ้าน
อืม
ก็เลยไม่ได้มาบอกให้ใครรับรู้ว่าครอบครัวของน้องบีเสีย
อา
แต่ เหมือนกับเก็บเอาไว้เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้วเราค่อยไปเล่าให้ฟังว่าเราไปเจอแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือพี่นกเนี่ย ขาอ่อนแล้วก็แบบ คุกเข่าลงไปบนพื้นเลยอ่ะคือแบบด้วยความที่
อืม
ทั้งตกใจ วันนั้นฉันเห็นอะไร
ใช่
แล้ว พวกเขามากันในรูปแบบของผีเหรอนี่คือสิ่งที่
อืมๆ
พี่นกคิด
เออ
ค่ะ แล้ว พี่นกก็รีบกลับมาที่บ้านมาบอกพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็ร้องไห้อะนะคะแล้วก็
ครับ
ปรากฏว่าศพทั้งสามคนเนี่ย ด้วยความที่ รถมันตกเขาอะแล้วรถมันระเบิดด้วยค่ะมันเหมือนกับว่ามันไม่เจออัตลักษณ์คนสิ่งของแต่ว่ามันมีป้ายทะเบียนรถอย่างเงี้ย
อืม โอ้โฮ เออ ครับครับ
ซึ่งน้องบาสเนี่ยเขาก็รู้จากตำรวจว่า มาจากไหนแล้วก็รู้ว่าเป็นครอบครัวของน้องบีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้ว สุดท้ายอะค่ะก็คือ ครอบครัวของน้องบีอะก็ไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลยแต่
โอ้ย
สิ่งที่พี่นกเห็นก็คือเป็นวิญญาณ
ครับ
ของทั้งสามคนและบทสนทนาที่ได้ยิน
อาๆใช่
ระหว่างน้องบี และพ่อกับแม่มันคืออะไรซึ่งพี่นกก็ไม่เข้าใจว่ามันคือเหตุการณ์ตอนที่รถจะตกเขาหรือเปล่าหรือ
อา
มันคือเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขา
พี่เป้นึกออกใช่ไหม
นึกออกเขาพูดประโยคหนึ่ง ว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพ่อ
เออใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอออะไรแบบเนี้ยเหมือนกำลังถกเถียงกันอยู่ เส้นทางหรือเปล่า
เหมือนขับรถผิดทางหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออๆเส้นทางหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เออๆๆ
หลังจากนั้นบ้านหลังเนี้ยมันก็เป็นบ้านร้างใช่ไหมคะ
อืม
แต่เรื่องที่มันพีคไปกว่านั้นคือหลังจากที่พี่นกกลับมาที่บ้านเนี่ย
คือ
มันมีชาวสวนที่อยู่บริเวณนั้นไปทำสวนทำไร่เนี่ย เขาบอกว่าเขาเจอครอบครัวเนี้ยตอนตีสองเกือบทุกวัน
โอ้เวลาเดิม
ใช่ค่ะ ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่จะไม่เดินผ่านทางบ้านพี่นกเลย ซึ่งพ่อกับแม่ก็บอกว่า
อา
ใช่มันเป็นเวลานานแล้วที่ชาวบ้านเนี่ยไม่ผ่านทางสวนของบ้านพี่นกเลย
อืม
แต่จะใช้การเข้าทางอื่นแทน
ครับ เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งมันเป็นสาเหตุก็คือเหมือนเขาอะ น่าจะเจออะไรที่มันเป็นเรื่องน่ากลัวจากการที่พบเห็นพวกเขาหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
พี่นกบอกว่าก็ไม่ได้ฟังจากชาวบ้านคนที่เจออะนะคะ
ครับ
ว่าเจออะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เรื่องก็ประมาณนี้ค่ะพี่เป้
โอ๊ยอ้าว ก่อนอื่นนะต้องกราบขออภัยด้วยนะว่าน้องน้ำตาลเขาไอในเวลาเล่าเขาไม่ค่อยสบายนะต้องขออภัยด้วยซึ่งเรื่องเนี้ย คือ มันน่ากลัวนะมันมี เนื้อเรื่องที่ดีแต่เพียงแค่ว่า <chuckles> นะต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเออคืองี้ เรื่องเนี้ยเท่ากับว่าบ้านปิดตายบ้านหลังเนี้ยมันกลายเป็นตัวเขาเองอะตัวเจ้าของบ้านอะปิดเองเพราะเขาไปเที่ยว
ค่ะ <chuckles>
ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เออแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่รู้ตัวอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองอะ
ใช่ค่ะ
เสียชีวิตไปแล้วทั้งบ้าน เออแต่มันมีจุดพีคตรงที่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อนบ้าน นะ ได้ยินอยู่เนาะคุณนกเนี่ยได้ยินอยู่ประจำว่าเฮ้ยเนี่ยเสียงของน้องบีบ้านนี้มีเปิดไฟนู่นนั่นนี่แต่พอไปดูคืออ้าวกุญแจล็อกแล้วน้องบีที่นั่งอยู่บนต้นมะม่วง เอามือมาจับเราอะ น้องบี คืออะไร โอ้ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคนที่รู้เรื่องนี้
ใช่ค่ะ
บาสแต่ บาสคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวยังไงก็คง เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาอาจจะติดต่อกลับไปเองประมาณนั้นก็เลยไม่ได้คิดที่จะต้องมารายงานเรื่องนี้นึกออกไหม
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
มีคำถาม น้องน้ำตาลแล้วพอ เจ้าหน้าที่เขาสืบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ เขาไม่ได้มีการแจ้งญาติเขาหรอ หรือว่าญาติเขาอยู่ที่จังหวัดอื่นหรือยังไง
อันนี้คือเรื่องที่พี่นกไม่ได้เล่านะคะแต่ว่า
อ๋อเหรอ
บ้านบ้านพี่นกกับบ้านน้องบีก็เป็นญาติกันนะพี่เป้
อ๋อเหรอ เออเนี่ยทำไมเขาไม่มาแจ้งญาติซึ่งมันเวลามันผ่านไปเป็นปีเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วศพเขาหรือ
ปีกว่าเลยค่ะ
เออ ศพเขาหรือกระดูกเขาหรือยังไงอ่ะ เขาทำยังไงอ่ะ
ค่ะก็คือตรงเนี้ยพี่นกไม่ได้เล่าว่า
อืม
เขาไปแจ้งญาติเขาที่ไหนหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่ได้ถามมาค่ะพี่เป้
ไม่รู้ใช่ไหม เออแต่จริงๆแล้วอะ
ใช่
ถ้า จริงมันต้องมีการแจ้งนะครับย้อนกลับไปไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถที่ค้นหาได้นะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวเลขตามรถต่างๆก็มันก็มีหลักฐานที่จะ สืบได้เออ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะก็อาจจะเป็นเขาก็ไม่ได้แจ้ง หรืออาจจะไม่ได้ลง detail มาเล่าให้คุณน้ำตาลทั้งหมด เอออาจจะเป็นจุดที่แบบ
ใช่ค่ะ
แปลกๆพีคแล้วกันว่า บ้านหลังเนี้ยหายไปรู้ว่าแค่ไปเที่ยวแค่2อาทิตย์ ไปเที่ยวทะเลกันแต่ปรากฏว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นแค่ 2-3 วันก็กลับไปอยู่บ้านแล้ว แต่ที่ไหนได้ครับ
ใช่
อาจจะเพียงแค่ 2-3 วันที่เขาเดินทางแล้วเขาได้ไปประสบอุบัติเหตุ กลางทาง
ใช่ค่ะ
ตกเหวณเวลานั้นตอนตี
ใช่ค่ะ
2ก็เป็นไปได้ แล้ว
ใช่ค่ะ
ดวงวิญญาณเขาอาจจะกลับมาอยู่บ้านอาจจะมีการถกเถียงทะเลาะกันนั่นก็แปลว่าให้ผมเดานะให้พี่เดานะอาจจะมีการ
ค่ะ
ไม่รู้อาจจะมีการเถียงกันอยู่บนรถหรือเปล่าว่าพี่พ่อเฮ้ยนู่นนั่นนี่ไม่ใช่ทางนี้หรือเปล่ามีการดูแผนที่หรืออะไรก็ว่าไปปรากฏว่า
ค่ะ
ประสบอุบัติเหตุก่อน
ใช่ค่ะ
ก็เป็นไปได้นะน้ำตาลนะ
ค่ะ
โอ้นี่ครับก็ฝากไปด้วยนะครับกับเรื่องที่ เดินทางกันไปไหนนะครับบางทีมันก็คนที่นั่งไปด้วยเนี่ยสำคัญนะครับกับการช่วยดูทางหรือเป็นเพื่อนคุยกันไปด้วยนะที่สำคัญเลยอย่าทะเลาะกัน ทะเลาะกันมาทะเลาะที่บ้าน
ค่ะ
กลับมาบ้านก่อนค่อยว่ากัน
อืม
เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ้า น้องน้ำตาลขอบคุณมากนะครับผมไม่สบายแล้วก็ ยังเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังขอบคุณมาก แล้วก็เดี๋ยวก่อนวางสายยัง
ค่ะยินดีค่ะขอโทษด้วยค่ะ <chuckles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับยังไงก็เดี๋ยว
ค่ะ
วางสายไปน้ำตาล ทานยานะ
ค่ะ
นะครับจิบน้ำอุ่นๆหายไวๆ
ค่ะ ค่ะจิบตลอดเลยพี่เป้
<laughs> เห็นอยู่หายไวๆนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับน้ำตาล
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ